พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าหนึ่งในนโยบายสำคัญของการแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบ 90 วัน คือการนำโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุน หรือ ODOS กลับมาดำเนินการอีกครั้ง เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งโครงการนี้จะนำเงินจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล มาเป็นทุนให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ และมอบทุนการศึกษาภาคฤดูร้อน ให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกภาษาที่ต่างประเทศ โดยได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัด จัดทำแผนการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวแล้ว และมีแนวคิดนำภาคเอกชนเข้ามาร่วมจัดหาทุนการศึกษาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนในสาขาที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ซึ่งจะช่วยให้สามารถกระจายทุนการศึกษาไปสู่เด็กและเยาวชนได้มากขึ้น คาดว่าจะเริ่มดำเนินโครงการได้ในปีการศึกษา 2568
ในเรื่องการทุนพวกนี้อาจจะให้มามีส่วนในการลดหย่อนภาษี ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับใน 10% หรือ 20% นะครับเพราะอยากจะทำทุนการศึกษา100 บาทก็ให้หักภาษีให้ได้เต็มเลยแต่ทุกวันนี้เนี่ยบางที100 บาทได้หักแค่20 บาทที่คิดอยู่เดี๋ยวจะนำเรียนปรึกษาท่านนายกว่าถ้าทำงี้ทางความอุตสาหกรรมเขาสนใจที่ไหนเขาทำนะครับถือว่าเป็นการลงทุนก็จะได้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประโยชน์หลักๆก็คงประเทศชาติแล้วก็เด็กของเราได้สิ่งดีๆขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเติมเต็มขึ้นมาอีกจากที่นายกมอบหมายเดิมจะเอาเงินจากกองสลากมาทำอันนี้ก็อาจจะได้แค่ทุนหนึ่งทุนหนึ่งแต่นี้ถ้าอุตสาหกรรมมาร่วมอาจจะได้อีกโรงเรียนละหนึ่งทุนหรืออะไรต่างๆนะครับ
นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในกลุ่มนักเรียนยากจน เพื่อการศึกษาหาความรู้ทางโลกออนไลน์ ผ่านโครงการซิมพร้อมเรียน ที่จะช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้มากขึ้น โดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าโครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะช่วยให้นักเรียนกว่า 350,000 คน ซึ่งเป็นกลุ่มยากจนพิเศษในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับซิมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการเรียนรู้
ก็เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาอยู่แล้ว เพราะว่ากระทรวงศึกษาเราก็อยู่ใต้ท่านนายกอยู่แล้ว ท่านนายกจะเอาอะไรไปใช้ได้หมด
ทางนี้นักเรียนในกลุ่มยากจนพิเศษสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ซิมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้จนถึง 15 มกราคม 2568 ผ่านทางเว็บไซต์ simstudent.nbtc.go.th ชวิสา ประทุมมา รายงาน